ข้อที่ 2 คนรวยจะเป็นคนที่มีหัวการค้าตั้งแต่เด็กครับ คนที่มีหัวการค้าตั้งแต่เด็กเนี่ยคือคนที่เป็นคนชอบตัวเลข แม้ว่าไม่เป็นคนค้าขายก็จะเป็นคนที่ต่อรองราคาเก่ง เวลาไปซื้อของในตลาด ก็จะรู้ว่าซื้อแบบไหนคุ้ม เวลาไปซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะรู้ว่าซื้อแบบไหนจะมีประโยชน์มากกว่า แค่บางคนซื้อทิชชู่ยังวัดเลยว่าแบบไหนหนาแบบไหนบาง เอาจริงๆ คนบางคนวัดแม้กระทั่งขนาดของม้วนทิชชู่นะ ไอ้นี่หนาพิเศษ ไอ้นั่นนุ่ม ไอ้นี่ความยาว ไอ้นี่ยาวเพิ่มเป็น2เท่า คำนวณออกมาราคาเป็นกี่บาท แต่คนรวยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคนที่มีหัวการค้า และคนที่มีหัวการค้าเนี่ยคือคนที่คำนวณได้ว่าการซื้อมาขายไปเนี่ยเป็นยังไง แต่ก็น่าสนใจอยู่ข้อหนึ่งก็คือว่าเศรษฐีในโลกใบนี้ล้วนเป็นเศรษฐีที่ขายของชิ้นเล็ก แต่เป็นของชิ้นเล็กที่คนทั้งโลกซื้อได้ง่ายๆและซื้อซ้ำได้ตลอด เศรษฐีในโลกใบนี้ครับ คือคนที่รวยจากการขายของชิ้นเล็กๆและก็เป็นของชิ้นเล็กๆที่คนทุกคนสามารถซื้อได้ และก็สามารถซื้อซ้ำไปได้ตลอดเวลา ดังนั้นสิ่งที่น่าสนใจก็คือวิสัยทัศน์ของคนที่เป็นเศรษฐีจะเป็นตัวสะท้อนให้เห็นว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่มองการไกลมาก ถามว่าบริษัทที่ขายไก่ขายไข่ บริษัทชื่อดังที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยวันนี้ท่านคงรู้ว่าบริษัทอะไรถูกไหมครับ ทำไมเขาเป็นเจ้าแรกที่ไปลงทุนที่จีน เขานับหัวประชากรที่จีนครับขออภัยที่ใช้คำว่านับหัว เขาบอกว่าประเทศไหนในโลกที่มีคนเยอะแปลว่าประเทศนั้นกินเยอะ อ้าวท่านว่าเขาคิดถูกไหมครับ ที่ไหนคนเยอะที่นั่นกินเยอะ ถ้าที่นั่นกินเยอะแปลว่าทรัพยากรเดิมที่มีอยู่ยิ่งนานวันยิ่งไม่พอกิน การไปตั้งโรงงานผลิตสิ่งที่เป็นอาหารจึงเป็นสิ่งที่คนในประเทศนั้นน่าจะต้องการมากที่สุดเพราะคนเยอะหลายปากหลายท้องต้องกิน เมื่อกินมากทรัพยากรหมดการไปตั้งโรงงานอาหารจึงหมายถึงการผลิตทรัพยากรให้เป็นที่ต้องการของปริมาณคนในประเทศนั้นๆท่านว่าเขาคิดถูกไหมครับ และถามว่าวันนี้จะถูกหรือไม่ถูกก็ตามแต่ในเมืองไทยธุรกิจของกินกลายเป็นธุรกิจที่ทำกำไรให้กับบริษัทที่ผมกำลังพูดถึงถูกไหม เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่ท่านเปิดเข้าไป10 ปีที่แล้วกับปีนี้ต่างกัน10 ปีที่แล้วเป็นของใช้แต่ปีปัจจุบันนี้เกินกว่า 40% เป็นของอะไรครับ ของกิน นี่คือสิ่งหนึ่งที่บอกได้เลยว่าหัวการค้าคือการมองว่าใครก็ตามที่ไหนคนเยอะแล้วที่นั่นต้องมีการบริโภค เกี่ยวอะไรกับนักธุรกิจกิฟฟารีนทุกท่าน ผมบอกได้เลยนะครับอย่างถ้าผมมองเนี่ย ที่ไหนมีคนที่นั่นคือมีทรัพยากร เหตุผลเพราะอะไรครับ มนุษย์ทุกคนเนี่ยตื่นขึ้นมาจนถึงเข้านอน กิจวัตรประจำวันของคนเป็นธุรกิจได้เสมอ คนที่มีหัวการค้าเนี่ยจะคิดได้เลยว่ากิจวัตรประจำวันของคนล้วนมีธุรกิจแอบแฝงด้วยกันทั้งสิ้น ตื่นขึ้นมาถ้าบ้านไหนมีนาฬิกาปลุกธุรกิจนาฬิกาปลุกเกิดไหมครับ เกิด ชีวิตประจำวันตั้งแต่ตื่นยันนอนมีธุรกิจแฝงอยู่ทั้งสิ้นครับ เข้าห้องอาบน้ำอาบน้ำธรรมดาเอาตักน้ำใส่ตุ่มก็ได้ มีขันก็ได้แต่มีฝักบัวไหมทีนี้ มีฝักบัวธรรมดาก็ได้ดันมีฝักบัวปรับความแรงน้ำอีกได้ไหมครับ ได้ ฝักบัวปรับความแรงน้ำไม่พอมีเครื่องทำน้ำอุ่นอีกไหมครับ มี ยืนอาบธรรมดาก็ได้มีอ่างอาบน้ำอีกไหมครับ มีอ่างอาบน้ำธรรมดาก็ได้มีอ่างจากุซี่อีกไหมครับ อ่างจากุซี่อาบคนเดียวก็ได้ดันมีอ่างให้อาบ3คนได้อีกมีไหมครับ นี่คือสิ่งที่ผมกำลังจะเล่าว่าแค่ตื่นนอนสิ่งที่เกี่ยวข้องนี่ปาเข้าไปหลายธุรกิจหรือยังครับ หลายธุรกิจแต่สิ่งที่ผมพูดเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ทุกคนจะทำเรามาดูสิ่งที่ทุกคนจะทำกันดีกว่าคืออะไรคือการล้างหน้าคือการแปรงฟันคือการฟอกสบู่ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ต้องบอกว่าถ้าท่านได้มีโอกาสเป็นเจ้าของสินค้าที่เข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันของคนตั้งแต่ตื่นยันนอนท่านก็มีโอกาสเป็นเศรษฐีเหมือนคนที่ผมได้เล่าให้ฟังเมื่อกี้นี้เหมือนกัน เพราะแปรงฟัน1คนเงินเข้าแปรงฟัน2คนเงินเข้าแปรงฟัน3คนเงินเข้าถ้าตื่นเช้าขึ้นมามีคนในเครือข่ายของท่านแปรงฟันพร้อมกัน100คนเงินเข้าไหมครับ วันต่อไปมีคนแปรงฟันเงินเข้าอีก100คนนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมกำลังจะเล่าว่าธุรกิจชิ้นเล็กแต่เป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันของคนตั้งแต่ตื่นยันนอน เป็นสินค้าที่ทุกคนซื้อได้จับต้องได้ซื้อซ้ำได้คุณภาพดีเป็นที่พอใจธุรกิจนั้นสร้างเศรษฐีได้เสมอ ธุรกิจนั้นสร้างเศรษฐีได้เสมอเพียงแต่ในอดีตเศรษฐีต้องมีทุนแต่วันนี้ผมบอกแล้วเราคิดเราผลิตเราทำการตลาดเราสร้างระบบสนับสนุนท่านช่วยพูดท่านก็มีโอกาสเป็นเจ้าของสินค้าแบ่งกันกับเรา คนรวยเขาก็จะมีประโยคนึงเขาบอกเขาเล่นเกมการเงินเพื่อชนะเขาบอกเวลาทำอะไรก็ตามแต่คนคนนี้เนี่ยเวลาจะทำเนี่ยเขาไม่ค่อยคิดว่าเขาจะแพ้ครับเขาจะคิดแต่ว่าเขาต้องเป็นผู้อะไรเสมอครับ ผู้ชนะและคนรวยเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่คิดการใหญ่แล้วก็ไม่มองเล็ก วันนี้คนมองเล็กเนี่ยจะเป็นคนที่วิเคราะห์ก่อนว่าทันทีที่ได้สตังค์เงินปันผลจากกิฟฟารีนเนี่ยเดือนแรก ถ้าไม่ได้ทำอะไรเลยแค่ซื้อของใช้แต่ได้เงินปันผลมา20กว่าบาท จะมีคนคิดอยู่2แบบท่านว่าจริงไหมครับ สมัครเป็นสมาชิกซื้อของใช้ยังไม่ได้ชวนคนแต่ได้เงินปันผล20กว่าบาทแค่ซื้อใช้เฉยๆ ได้20กว่าบาทจะมีคนคิด2แบบ แบบที่1ดูสิ upline มาบอกว่าทำแล้วจะรวย upline บอกว่าทำ Giffarine แล้วจะได้เงินเยอะโอ้ยเดือนแรกอุตส่าห์ได้ใช้คำว่าอุตส่าห์ได้นะครับ อุตส่าห์ได้มาตั้ง20กว่าบาทประโยคนี้ถือว่ายังคงไม่ค่อยมองเห็นโอกาสทางธุรกิจใช่ไหมครับ แต่อีกคนนึงบอกว่านี่ยังไม่ทันทำอะไรนะ ซื้อใช้เฉยๆอยู่ดีๆได้มาแล้ว20กว่าบาท เงินมาจากไหน และแปลว่าถ้าไม่ทำอะไรยังได้20กว่าบาทถ้าทำจริงๆไอ้เงิน20กว่าบาทมันอาจจะแปลเปลี่ยนไปเป็น200 2,000 20,000 หรือ 200,000 ต่อเดือนเป็นไปได้ไหมครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่คนรวยเนี่ยเขาจะมองการใหญ่ เหมือนผมเองผมบรรยายทุกห้องเนี่ยผมกำลังจะบอกว่าเวลาเราคิดเนี่ย การทำงานผมบรรยายที่ห้อง Young Executive เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เราต้องคิดอยู่ตลอดครับ ยิ่งสังขารของเราเนี่ยมากขึ้น รายได้ของเราก็ต้องมากขึ้นด้วย ถูกไหมครับเพราะอะไรครับแรงมันถอย ถ้าเมื่อไหร่แรงมันถอยและรายได้ถอยตามแปลว่าตั้งแต่ใช้ชีวิตมาบางอย่างผิดปกติครับวางแผนผิด แรงถอยรายได้ถอยผมก็เลยบรรยายบอกเมื่อแรงถดถอยรายได้ต้องพุ่งขึ้น ใครก็ตามแต่ที่เรี่ยวแรงถดถอยแล้วรายได้พุ่งขึ้นแปลว่ามีการวางแผนชีวิตในช่วงอายุ20กว่าจนถึง50กว่าได้เป็นอย่างดีเพราะนั่นหมายถึงเมื่อแรงถดถอยแต่รายได้เป็นไงครับ เพิ่มขึ้น ใน Giffarine เกิดเหตุการณ์นี้ได้ไหมครับ ได้แต่มีข้อแม้วงเล็บว่าต้องทำงานอยู่นะครับเพราะ Giffarine ไม่ได้ตัดใครออกจากเครือข่ายคุ้มครองลิขสิทธิ์ 100% ปีที่1มีเครือข่าย100คน ปีที่2อาจจะมี300ปีที่4อาจจะมี500ปีที่5อาจจะมี600ทำไปเรื่อยๆเครือข่ายถูกสะสมไหมครับสะสมเพราะเราไม่ตัดใครออก ถ้าเมื่อไหร่ที่มีการต่ออายุแน่นอนที่สุดปีถัดไปเครือข่ายแหว่งไหมครับ ผมบรรยายที่ห้องนู้นคิดง่ายๆครับ Giffarine เนี่ยสมัครตลอดชีพไม่ต้องต่ออายุเพราะเมื่อไหร่ถ้าต่อจะมีคนไม่ต่อเครือข่ายก็จะแหว่งไป เหมือนทะเบียนสมรสนะครับ วันนี้ท่านที่แต่งงานและจดทะเบียนสมรส ถ้าเกิดกฎหมายในประเทศไทยบอกต้องต่ออายุทะเบียนสมรสทุกปี ท่านว่าจะเกิดอะไรขึ้นปีหน้า อ๋อไม่ <laughs> ข้างหน้าตอบชัดเจนมากครับ คิดง่ายๆนะแค่เรื่องใกล้ตัว จดทะเบียนสมรสมาวันดีคืนดีเขาประกาศบอกต่อไปนี้สามีภรรยาถ้าจะอยู่ด้วยกันต้องไปต่อทะเบียนสมรสทุกปี โอ้ผมเชื่อว่าต้องมีคนหย่ากันโดยไม่ได้ตั้งใจเนี่ยอยู่เยอะพอสมควร จริงไหมครับ ท่านว่าสามีภรรยาโอกาสจะไม่ได้ต่อทะเบียนกันมีสูงไหม นั่นไงเหมือนกันครับเครือข่ายก็จะหายไปถ้าสมมุติว่าเมื่อไหร่ที่ต้องมีการต่ออายุนี่คนรวยเนี่ยเวลาจะคิดการใหญ่เนี่ยเขาจะมีเป้าหมายวางแผนอนาคตของตัวเองไปจนถึงไซส์ที่แบบเป็น senior สังคมไทยเนี่ย <coughs> จะเข้าสู่สังคมของผู้สูงอายุนะครับทำไมสังคมไทยจะเข้าสู่ช่วงสังคมผู้สูงอายุ 1 คนไทยแข็งแรงครับ อายุยืนดูแลตัวเองได้ดีรู้จักวิธีการเลี่ยงที่จะก่อให้เกิดโรค ยาดีเทคโนโลยีการแพทย์ดีอายุยืนไหมครับยืนปัญหาอยู่ตรงนี้สิ ดูแลตัวเองดีมากแข็งแรงมากอายุยืนมากลืมหาตังค์ครับ เขากลัวตรงนี้ที่สุดครับคือกลัวอยู่นานแล้วลืมหาตังค์ไว้ ถ้ายิ่งอยู่นานแล้วลืมเตรียมตังค์เอาไว้ถามจริงๆทุกข์ไหม มันหงอยครับ คนที่ดูสดชื่นสดใสเนี่ยคนเราอยู่นานต้องเตรียมตังค์เอาไว้ดูแลตัวเอง ถามว่าเครือข่ายมันเปรียบเสมือนการวางแผนสำหรับตัวเองในอนาคตเพราะนั่นหมายถึงการบริโภคสินค้าอัตโนมัติของคนในเครือข่ายก่อให้เกิดรายได้ของผู้สร้างเครือข่ายเสมอใช่ไหมครับ การบริโภคสินค้าอย่างเป็นอัตโนมัติของคนในเครือข่ายก่อให้เกิดรายได้ต่อผู้สร้างสินค้าเสมอไม่ได้หมายความว่าเราไม่ไปดูแลเขานะครับแต่กำลังจะบอกว่าถ้าสินค้านั้นจับต้องได้คุณภาพดีและคนซื้อซ้ำคนบริโภคทุกวันคนสร้างเครือข่ายจะไม่เหนื่อยครับ คนสร้างเครือข่ายจะไม่เหนื่อยแต่ถ้าสินค้าแพงคนซื้อไม่ได้ผู้ขายต้องออกแรงผลักคนสร้างเครือข่ายต้องกระทุ้งแล้วกระทุ้งอีกท่านจะเหนื่อยไปจนกลายเป็นผู้สูงอายุที่ยังเหนื่อยอยู่ดังนั้นคนที่คิดการใหญ่คือคนที่จินตนาการเห็นเงินไหลเข้าจากการสร้างเครือข่ายที่แข็งแรงดูแลคนอย่างมั่นคงมาโดยตลอดนะครับ ที่สำคัญ คนรวยส่วนใหญ่จะมองหาโอกาสโดยไม่สนใจอุปสรรค เขาจะให้คติว่าอุปสรรคเป็นเรื่องธรรมชาติที่ต้องเกิดขึ้นสำหรับคนที่ลงมือทำวันนี้ครับท่านไม่รู้หรอกว่าบางทีแค่ทำกับข้าวเนี่ยบางทีก็ยังมีอุปสรรคนะ ถูกไหมครับ ไอ้นั่นไม่ได้ดังใจไอ้นี่ไฟแรงไปไอ้นี่กระทะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ทุกงานบนโลกใบนี้ครับอุปสรรคเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องเบสิก อุปสรรคก็เหมือนข้าวที่กินทุกวันนะครับ คิดอย่างนั้นนะครับ มันต้องมีและมีปั๊บเจอถึงเวลาปั๊บเดี๋ยวมันก็ไป ดังนั้นคนรวยเนี่ยเขาจะนึกถึงโอกาสเช่นการที่เขามองเห็นตัวเองในกระจก ยุคนี้นะครับเป็นยุคที่เขาไม่กลัวการพูดเก่งหรือไม่เก่งแล้วนะ10 กว่าปีที่แล้วคนมาทำธุรกิจกิฟฟารีน จะเป็นคนที่มีประโยคเด็ดอยู่ประโยคหนึ่งพี่พูดไม่เก่งพี่จะทำได้เหรอ เคยได้ยินไหมครับ ประโยคเด็ดประโยคที่สองพี่ไม่มีเวลาพี่จะทำได้เหรอเคยได้ยินไหมครับเคยประโยคที่สามพี่ไม่มีทุนพี่จะทำได้เหรอ เคยได้ยินไหมครับ เอาแล้วนะ ประโยคที่สี่เขาบอกว่า พี่อ่ะผิวหน้าไม่ค่อยดี พี่จะทำได้เหรอเคยได้ยินไหมครับ วิเคราะห์เกิดอะไรขึ้นครับ พูดไม่เก่งไม่มีทุนไม่มีเวลาผิวหน้าไม่ดีแปลว่าเขากำลังมองเห็นอะไรอยู่ครับ อุปสรรคหรือโอกาสครับ อุปสรรคครับ แต่มันน้อยมากเลย ถ้าเทียบกับว่าโอกาสในการจะรับรายได้เดือนละเป็นแสนต่อเดือนนะท่านว่าปัญหานี้เล็กไหมครับ เล็กนะ ถ้าเทียบกับโอกาสที่เราจะไปคว้าเงินแสนต่อเดือนผมไปบรรยายบอกว่าถ้าคุณเป็นคนเป็นฝ้าที่หน้า แล้วคุณกังวลใจว่าคุณจะนำเสนอผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผิวหน้าไม่ดีเพราะว่าเนื่องจากคุณเป็นฝ้า ถามจริงคุณทำธุรกิจอะไรได้ครับสินค้าอะไรที่คุณควรจะแนะนำ ไม่ใช่เกษตรครับ <laughs> หลายคนบอกเกษตรไปเลยค่ะ คือถ้าคุณเป็นฝ้าสิ่งที่คุณสามารถทำได้คือการแนะนำครีมรองพื้นใช่ไหมครับ บอกว่าพี่เนี่ยนะตอนนี้กำลังรักษาฝ้าอยู่มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆแต่พี่ชอบมากเลยนะตอนนี้พี่มั่นใจมากเพราะเวลาออกจากบ้านเนี่ยพี่ใช้ครีมรองพื้นของ Giffarine มันเบามันบางพี่แต่งหน้าเนี่ยตอนนี้มองไม่เห็นฝ้าเลยแต่พี่ก็รักษาฝ้าอยู่นะแต่พี่ชอบครีมรองพื้นตัวนี้มันทำให้พี่มั่นใจขึ้น เปลี่ยนไปพูดอีกตัวหนึ่งได้ไหมครับ ได้ แล้วถึงเวลาปั๊บท่านก็แต่งหน้าคนก็จะถามว่าอุ้ยพี่แต่งหน้าสวยจังเลยเขาจะไม่คุยกับท่านเรื่องฝ้าครับเขาจะคุยกับท่านเรื่องหน้าแทนจริงไหม นี่ไงคือการเปลี่ยนหรือแม้กระทั่งบางคนถ้าบอกว่าตัวเองเป็นคนพูดไม่เก่ง ท่านต้องใช้บุคลิกพูดแทนท่านจริงไหมครับใช้บุคลิกพูดแทนท่าน ผู้หญิงพูดไม่เก่งไม่เป็นไรครับทาปากให้เป็นก่อนครับ ผู้หญิงที่พูดเก่งแต่ไม่ทาปากอันตรายยิ่งกว่าคนพูดไม่เป็นด้วยนะครับ พูดเก่งมากปากไม่ทาเลยเกิดอะไรขึ้นครับ อันนี้อันตรายนะไม่มีปัญหาเลยครับถ้าท่านเป็นคนพูดไม่เก่งเริ่มต้นทาปากให้เป็นก่อน และเวลาทาปากเนี่ยก็บางคนก็มีเคล็ดลับเขาก็ไม่ทาสีเดียว เขาก็ทาสองสี เวลามีคนถามอุ้ยลิปสติกสวยจังเลยของอะไรเบอร์อะไรอ๋อของ Giffarine เบอร์อะไรอ่ะโอ้ฉันใช้2เบอร์ไม่งั้นไม่ได้หรอกสีนี้ เริ่มมีโอกาสคนถามหรือยังครับ มีแล้วเพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยว่าข้อจำกัดเดี๋ยวนี้มันหมด ยุคนี้เนี่ยโซเชียลมีเดียออนไลน์ยกตัวอย่างเช่นสินค้าใหม่ของ Giffarine บางคนเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยครับ แค่ถือ Product ของตัวเองแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับ Product ตอนที่ตัวเองเพิ่งล้างหน้าเสร็จใหม่ๆแล้วก็พูดอะไรก็ตามแต่ถึงเวลาปั๊บโพสต์ลง Facebook แล้วก็นอนวันรุ่งขึ้นท่านว่ามีคน inbox มาถามมา เนี่ยสมาชิกเล่าให้ฟังบอกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะแค่เอารูปตัวเองตอนก่อนแต่งหน้าเพราะเรามีโครงการแต่งหน้าอยู่ถูกไหมครับกับหลังแต่งหน้าเทียบกัน before after ก่อนแต่งกับหลังแต่งคน inbox มาถามเต็มเลยบอกว่าใช้ตัวไหนแต่งหน้าใช้เครื่องสำอางอะไรบ้างผมกำลังจะบอกว่าเขาพูดไม่เก่งหรอกครับแต่การเปลี่ยนแปลงของตัวเขาจะก่อให้เกิดธุรกิจได้ผมกำลังจะเล่าว่าท่านต้องเป็นคนสนใจในเรื่องของโอกาสท้ายที่สุดครับ เราจะสังเกตอยู่ข้อหนึ่งว่าคนที่เป็นคนรวยเขาจะมีความสุขทุกครั้งที่ได้เห็นความสำเร็จของผู้อื่นจะไม่มีแม้สักนิดเดียวที่รู้สึกอิจฉาตาร้อนในความสำเร็จของคนอื่นชื่นชมยินดีเหมือนท่านเองท่านอยู่ในธุรกิจที่ท่านต้องชื่นชมยินดีนะครับผมก็เลยอยากจะฝากบอกว่าการชื่นชมยินดีจะเป็นเหมือนสิ่งที่สะท้อนพลังกลับคืนมาให้เรา ท่านชมเขาคนส่วนใหญ่ร้อยทั้งร้อยจะชมท่านกลับไหมครับ ชมไหม อุ้ยพี่สวยขึ้นนะเนี่ยดูเด็กกว่าเดิมตั้งเยอะเขาจะตอบว่าอะไร ขอบคุณพี่ก็สวยอย่างนี้มาตั้งนานแล้วแหละตอบอย่างนี้หรือเปล่าครับ ถ้าใครตอบไปนี้อย่าไปคบกับมันเลยนะครับใครตอบแบบนี้ ท่านชมเขาเขาก็บอกอุ้ยน้องก็ชมเกินไปน้องก็ดูสดใสขึ้นเขาก็มีนะครับถูกไหมครับเหมือนเราไปชมว่าอุ้ยพี่ดีใจด้วยนะเนี่ยขึ้นพาราไดซ์จะรับเข็มวันที่23มีนาเขาก็จะบอกว่าพี่เป็นกำลังใจให้นะยังไงน้องขึ้นมาเร็วๆนะพี่รออยู่สู้ๆจริงไหม สิ่งเหล่านี้ชมใครเราก็ได้มาชมใครเราก็ได้มามันเป็นเสียงสะท้อนเพราะฉะนั้นนี่คือ character หรือนิสัยของคนรวยคือการชื่นชมยินดีในความสำเร็จของผู้อื่นนะครับเอาละครับวันนี้เวลาก็ถึงเวลาที่เราจะต้องพบกับรายการดีๆในช่วงต่อไปแล้วมีอะไรเดี๋ยวต้องติดตามกันนะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ